ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมเควินหมายค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มาแล้วกับ performance วิดีโอของเพลงเพลงนี้ค่ะ กับเพลง Exceptional ข้อยกเว้นของสาวๆวง 4EVE นั่นเองนะ มาดูกันนะคะว่าท่าเต้นแบบเต็มๆของเพลงข้อยกเว้นเนี่ย จะเป็นยังไง โอเค ไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม มาดูกันว่าสเต็ปแดนจะขนาดไหนทุกคน
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
อือหือ ท่านี้ โจลินนะคะ แล้วคือแบบ performance วิดีโอเป็นชุดนี้ด้วยอะ
'Cause no matter
อือหือ
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
เอ้ย มีแบบไขว้หลัง อ่า Hanna
ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun
โอ้ยขี้เล่น เฮ้ยท่าขี้เล่นเมื่อกี้น่ารัก ดูขี้อ้อนมาก
เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้นแต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาให้เธอให้โอกาสรับรอง
อืม
you will change your mind แต่อยากขอโปรดเธอรอ
โอ้ Change Your Mind ชอบทรงผมทรงนี้ของอาอายมากเลยอะ
ก่อน ให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งและอยากขอ
น่ารัก อืมฝ้ายนะคะ
โปรดอย่าเพิ่งไปรับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวังให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้น
ท่านี้คือแบบ
ของเธอได้ไหมแม้เธอไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
อืม
'Cause no matter what โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใครและไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่
อื ม มีความสะบัดนิ้วแบบเฟียด
Don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็
ๆอื ม
call it over แค่เธอได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไงเพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ใจ
อืม ชอบท่อนนี้ของ Jorin อ๋อชุดขาว
โปรดเธอรอ
เฮ้ยชุดขาวว่าจึ้งทุกคน
ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งกันสักครั้งและอยากขอและอยากขอโปรดอย่าเพิ่
ชุดขาวเล็บขาวนะ
ง ไปรับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวังให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
ท่านี้ต้องมา อืม เฮ้ยชุดขาวดีอ่ะ
'Cause no matter when โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น ไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
อ่ะโอเค อืมแล้วก็จบแบบ ทำไม่เคยถูกเลยจะดือ ข้อยกเว้นนะคะ ถ้าเต้นทุกคน แอบแบบว่าแอบเร็วเหมือนกันนะท่าเต้นแอบเร็วนะทุกคนแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาท่าเปลี่ยนแล้วดูไปดูมาลายตาเหมือนกันนะคะทุกคนเพราะว่าโฟกัสเลือกโฟกัสไม่ถูกเลย เอาจริง เฮ้ยไปไปมามาชอบชุดขาวอะชุดขาวโอเคแบบชุดขาวแบบน่ารักมากชุดขาวแล้วก็สาวๆก็คือมาในเล็บขาวด้วยนะคะ คือโฟอดโฟกัสเล็บไม่ได้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นใน เอ็ม วี Performance หรือว่าวิดีโอใดๆของสาววง 4EVE นะคะสิ่งที่โฟกัสก็คือแบบว่า เรื่องโฟกัสเล็บก่อนเลยอ่ะเฮ้ยเล็บคืออย่างจึ้งทุกคนเล็บแบบว่า อย่างจึ้งตาแตก แล้วก็ชอบทรงผม ของสาวๆมากเลยทุกคนมีแบบว่าแบบสไตล์ดีๆอ่ะชอบทรงผมแบบตาออมด้วยนะที่มีแบบว่ามีปัด ปัดแบบว่าปัดนิดนึงแล้วก็ทรงผมของ อาร์ ไอ นะคะน่ารักมากมายทุกคนน่ารักมากมาย ก็น่ารักค่ะจบแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในช่อง Official กันด้วยนะคะทุกคนกับ Exceptional ข้อยกเว้นค่ะ ก็จบแล้วนะคะกับคลิปวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย